ครับคลิปนี้อาทิตย์พรที่มาขัวไก่ใส่ใบยี่หร่าเผ็ดๆแซ่บๆสู้กินสู้เบิงเด้อพี่น้องเนาะ อ่ะขั้นแรกเขากะใส่น้ำมันพืชลงไปก่อนครับ น้ำมันบ่ต้องใส่หลายพี่น้องครับเพราะไก่มันมีมันอยู่แล้วนะพี่น้อง เออ ค่อยๆเร่งครับพี่น้องครับ ให้น้ำมันมันฮ้อน อาหารบ้านๆพี่น้องครับ ขัวไก่ แต่ว่าใส่ใบยี่หร่าเผ็ดๆพี่น้องครับแก้หวัดแก้ไข้ <coughs> โอ้ย อากาศกับเปลี่ยนแปลงพี่น้องครับ ขออนุญาตกินน้ำจะเข้า น้ำมันไก่ห่อนนะพี่น้องครับ เรียบร้อยเขาก็เอา พริกที่เขาตำพี่น้องครับ ตำไว้ แต่มี พริกแห้งครับ ใบมะกรูด ไฟบานในห่อนปันไดพี่น้องครับ ไหม้มันเปียก เฮ็ดแบบน้ำคลุกคลิกคลุกคลิกพี่น้องครับ เผ็ดเผ็ดแซ่บแซ่บอืม ค่อยๆพัด พริกที่เขาลงไปพี่น้องครับอย่าให้มันใหม่ค่อยๆเบิ่งพี่น้องครับเป็นพริกแห้งมันก็สิใหม่เร็วพี่น้องเนาะ เร่งไฟจักหน่อยพี่น้องครับ อ่า โอ้ทรงกลิ่นหอมพี่น้องครับ อีสานบ้านเฮาพี่น้องครับ อาหารบ้านๆ แต่ว่าแซ่บแซ่บโอ้แซ่บตาอืม ลองเฮ็ดกินไปเลยพี่น้องเด้อง่ายๆพี่น้องครับนี่ ใส่ ใบยี่หร่า เด็ดที่เฮากาใส่ไก่ลงไปครับ อ่า ใส่ไก่ลงไป <coughs> ค่อยๆพัดพี่น้องครับ ไก่ล่างเรียบร้อยแช่เกลือเรียบร้อยพี่น้อง ไก่มันต้มข้าวจักหน่อย ควันขโมงโฉงเฉงเลยข่อยก็ได้ ใส่ฟืนพี่น้องครับนี่ละ อีสานบ้านเฮาบ่มีเตาแก๊สคือเพิ่นดอกพี่น้อง ช่วงนี้เขาหน้าฝน ตกแน่บ่ตกแน่ บางที่ก็ ฝนหลาย อ่า น้ำกะทิท่วมว่าซั่นเพิ่นว่า อันเพี้ยนเพี้ยนข่อยว่า ทางบ้านเจ้าเป็นไอทิศพรเพิ่นว่า เออมาแน่บ่มาแน่ <laughs> อากาศ มันเป็นจังซี่แล้วพี่น้องเนาะ อื้อหือ ควันหลายหลายพี่น้องครับ นี่แหละครับวิถีชีวิตของคนอีสานคนบ้านๆอ่าอย่างมุกข่อยนี่แหละพี่น้องครับ แต่ว่าเขาก็พัฒนาคือกันเด้พี่น้องครับบางบ้านเขาก็มีเตาแก๊สอะไรแต่ว่าข่อย ข่อยไปใส่โดนแล้วเตาแก๊ส ข่อยมีเงินเติมแก๊ส <laughs> เออ ตั้งแต่ อันงัววิดโคโควิดมานี่โอ้ วุ่นวายไพ่กะตาพี่น้องกะตามาหากินเฮากะค่อยๆไปพี่น้องเนาะ ค่อยๆพัดไป ค่อยๆเฮ็ดไปหอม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  นี่ เสร็จเรียบร้อยอู้เขาดังค่อย ใส่ใบบักกูด ให้มันหอมพี่น้องครับ ค่อยๆเบิ่งไปพี่น้องครับอ่า เป็นตรงเป็นตอน นี่ปั่นซีรีส์ ขัวไก่อันไอทิศท่อนเพิ่นว่า อ่า มีหวดซื้อบ่เด้ เพิ่นตั้งให้อืมขัวไก่ปฏิสัมพันธ์ว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> เอออ้าวขอบคุณหลายๆผู้ตั้งซื้อให้เด้อนะครับอ่า ผู้เขามาเบิ่งนี่ครับใบอ่อนๆใส่ลงไปเลย เห็ดคั่วใบพี่น้องครับ ค่อยๆพัฒนาไป อุ้ยหอมพี่น้องครับใส่ใบมะกรูดลงไปครับพี่น้อง ใส่เกลือ นะฮะใส่เกลือลงไปด้วยนะครับ อ่า อืม